สวัสดีครับพวกเราชาวแม่โจ้ที่เคารพรักทุกท่าน เอ่อ เวลาผ่านไปไวเหลือเกิน เอ่อเดือนนี้เข้าไปสู่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอ่ออีกไม่กี่วันก็ ขึ้นสู่ปีใหม่ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเรานั้นคงจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนาขึ้นในหลายๆด้าน แต่ก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ยังเป็นปัญหา หรือว่ายัง เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องช่วยกันคอยแก้ไข คอยพัฒนา เพราะผมเชื่อว่าการพัฒนาองค์กรนั้น คงเป็นเรื่องที่ จะต้องกระทำอย่างต่อเนื่อง จะหยุดไม่ได้ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมและของโลก อย่าลืมนะครับว่า แนวทางการพัฒนาแม่โจ้ของเรานั้นเรายังใช้คำว่า Go Eco ซึ่งหมายถึงออร์แกนิก หมายถึงการเป็นมหาลัยสีเขียว หมายถึงการเป็นมหาลัยเชิงนิเวศ ในความหมายนั้นผมได้ เรียนได้ย้ำให้กับพวกเราทุกท่านได้ทราบเสมอว่าการเป็นมหาลัยเชิงนิเวศนั้นก็หมายถึง การรวมในสิ่งที่เป็นองค์ประกอบอยู่ประมาณสามประการ อันแรกก็คือการพัฒนาทางด้าน กายภาพภายนอก ไม่ว่าจะเป็นกายภาพภายนอกรอบๆตัวเรา หรือกายภาพภายนอกของตัวเราเอง และในส่วนที่สองนั้น ก็จะเกี่ยวข้องกับพวกเราชาวแม่โจ้ทุกคน ก็ผมอยากจะเห็น บุคลากรของแม่โจ้ เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย เป็นผู้ที่ลดละเลิก ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรืออบายมุขทั้งหลาย และประการที่สามนั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เป็นเรื่องของพวกเราทุกคน นั่นคือคือเรื่องของการพัฒนาออกจากข้างในด้านจิตใจ เรื่องของคุณธรรมศีลธรรม คุณความดีทั้งหลาย เพราะพวกเราเชื่อว่า ถ้าหากพวกเราชาวแม่โจ้มีองค์ประกอบดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น จะทำให้พวกเราและมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้น ได้รับการพัฒนาที่ยั่งยืน และก็พวกเราทุกคนก็จะอยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุข ในนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพวกเราทุกคน ที่ได้ช่วยกัน ดูแลช่วยกันพัฒนามหาวิทยาลัยแม่โจ้มาตลอดระยะเวลาหนึ่งปี การพัฒนานั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของพวกเราชาวแม่โจ้ทุกคนที่จะต้องช่วยกัน และก็คงจะต้องช่วยกัน ตลอดไป ครับในโอกาสปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือ องค์บารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ คุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดา เจ้าพ่อเจ้าแม่โจ้ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นใดที่พวกเรานับถือ ได้อำนวยอวยพรให้พวกเราทุกคน ประสบแต่ ความสำเร็จความสมหวัง ทั้งในชีวิตส่วนตัว ทั้งในชีวิตของการทำงาน และที่สำคัญครับขอให้ทุกคนพบแต่ ความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป ขอขอบคุณครับ